เผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ด เอาน้ำไหม
เผ็ด
<laughs> เอาน้ำไหม
เผ็ดแต่ไม่เผ็ดขนาดนั้นว้าว เห็นไหม
หอมจัง
กินไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะเพราะว่าเขากินเสร็จแล้วเขาบอกกำลังกายค่ะแต่เรากินเสร็จคือเราก็กินต่อนะคะ มา มา พวกเธอพี่บอยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะนี่คือสนามบินน้ำแล้วก็มาทานอาหารร้านดังร้านนี้เขาดังมากเปิดมาหลายปีแต่ว่าที่ต้องมาวันนี้เพราะว่าเจ้าของร้านหนึ่งในหุ้นส่วนร้านคือคนที่คุ้นเคยมาเพราะว่าอาชีพนั้นหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้หรือเปล่า <laughs> อยู่กับน้องออนคนสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากหัวเสามาเป็นสาวเนี่ยค่ะมาเป็นสาวขายอาหาร
อืม
มาขายอาหารได้ไงอ่ะ
เราเป็นลูกค้าดีกว่าค่ะก่อนอื่น
กินประจำเหรอ
ใช่
ร้านนี้เขาเปิดมา 7-8 ปี
ประมาณ 7-8 ปีใช่
จากนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติตบหัวเสามาสู่การเป็นแบบว่าแม่ค้าขายข้าวอาชีพวอลเลย์บอลไม่พอกินเหรอคะ
ไม่พอกินแล้ว
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
ไม่พอกินแล้วเพราะอะไรพออายุเยอะแล้วไงถ้าไม่มีอาชีพอื่นเข้ามาเสริมอ่ะมันไม่พอกับการใช้ชีวิตประจำวันหรอก
เราหลงเสน่ห์ของอาหารยังไงอะทำไมถึงขั้นถึงว่าพี่ออนขอเป็นหุ้นได้ไหมคะงงมากอาหารเป็นแนวไหนอาหารร้านของ
หญิงเป็น
ร้านหญิงจะเรียกร้านคุณหญิงก็จะดูแบบว่าผู้ดีมากนะร้านหญิงเนี่ย
ใช่เป็นร้านหญิงค่ะ
อาหารเป็นแนวไหน
มันเป็นฟิวชั่นนะคะ
แนะนำเมนูอร่อย
มีทุกอย่างเลยนี่ค่ะวุ้นเส้นผัดน้ำพริกกะปิ
อะไรอะ วุ้นเส้นผัดน้ำพริกกะปิเอามาหนึ่งจานอะออนสั่ง่นะอันนี้พี่บอยเอาเลย
อร่อยมาก ใช อันนี้
อ่ะระหว่างรออาหารเราสั่งอาหารไปแล้วคุยต่อยังไงต่อกับอาชีพวอลเลย์บอล
ก็เลิกเล่นทีมชาติมา3 ปีแล้วเนาะ
แป๊บเดียวเลย
ตั้งแต่ 2020อะ
โควิดเลย
แมตช์สุดท้ายใช่ตอนนี้เล่นแค่ไทยแลนด์ลีกอยู่ใช่ยังเล่น
แล้วทำไมอ่ะทำไมเล่นลีกกับเล่นทีมชาติมันเหนื่อยต่างกันเนาะหรือยังไง
เหนื่อยต่างกันไหมมันก็มีส่วนนะเพราะว่าลีกเราเก็บตัวแค่ช่วงสั้นๆแต่ถ้าทีมชาติเราก็ต้องเก็บตัวฝึกซ้อมแบบเข้มข้น
อ๋อ แต่เห็นแบบนี้ หุ่น firm นะคะ เห็นเป็นเจ้าของร้านอาหารทานอาหารได้หุ่น
เฟิร์มยังไงคะพี่
firm นะคะยังตบด้วยน้ำหนัก100 กว่าเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่หรอกไม่ถึงแล้ว
อาหารมาอย่าง มาแล้วอ่ะพี่เชฟรามมาเร็วร้านนี้ เขาใช้เชฟนะคะ top ของประเทศเหมือนกันชื่อดังเลย
สวัสดีครับ
เมนูอะไรจ้าที่รัก
อันนี้เป็นเมนูแกงรันจวนนะครับ
แกงรันจวนก็คือแกงอะไรอ่ะ
แกงรันจวนเป็นแกงไทยโบราณครับ สมัยก่อนเนี่ยจะใช้
มีกะปิใช่ไหม
มีกะปิครับเป็นแกงใส่น้ำพริกกะปิ
มีกะปิ
กลิ่นกะปิมา
นี่ก็เป็นแกงโบราณสมัยรัชกาลที่5ครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่จะได้ทานแกงรันจวน กลิ่นก็หอมมาก เฮ้ย
หืออะไร หืออะไรพูดก่อน
มันหอมกะปิ แล้วมันก็ละมุนไปด้วยเครื่องเทศไทยๆเหมือนแบบเครื่องต้มยำอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ขิงค่ะ
มี
ค่ะ
สับไว้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
หอมแดงก็ช่วยทำให้รสละมุนมากโอ้ยอร่อยอ่ะ
แล้วก็ใช่ครับ
รส ซดเป็นซุปได้เลยรสชาติมันไม่ได้โดด แล้ววันนี้นะคะน้องออนก็สั่งอาหารมาให้ฉันก็คือว่าเยอะมาก เผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดไหมเผ็ดเหรอ
เผ็ด เผ็ด
ปลาชิ้นใหญ่มากปลากระพง แล้วที่เซอร์ไพรส์ก็คือนี่ มะละกอปกติเราจะเป็นแกงเหลืองเนี่ยเขาจะเป็นแบบผักรวมผักบุ้งอย่างนี้เนาะ
ใช่ผักรวมใช่ค่ะ ทานเผ็ดได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ไม่มากแต่สาวใต้เขาบอกว่ารสชาติจะแบบว่า
จริงเหรอ มันเผ็ดเหรอ
โดนใจใช่ไหม
ใช่ เอาน้ำไหม
เผ็ด
<laughs> เอาน้ำไหม
เผ็ดแต่ไม่เผ็ดขนาดนั้น
อ๋อ
ไม่ได้เผ็ดแบบใต้แบบที่เราไปกินที่ใต้
สุดๆเลยใช่ไหม
ความที่เครื่องอ่ะมันไม่ได้เผ็ดแบบแกงใต้แบบเรากินในใต้ภาคใต้
ไม่เผ็ดร้อน
ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอันนี้รสชาติแล้วกินอันนี้ซดน้ำได้อ่ะถ้าเป็นแกงแบบของใต้จริงๆอ่ะคนกรุงเทพกินไม่ได้นะมันเผ็ดเกิน
ใช่
ปลาสดมาก อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อที่ร้านครับเป็นปูนิ่มกับหมูสับคั่วพริกเกลือ
ปูนิ่ม
เฮ้ยเมนูนี้ผู้ดีมาก
พูดี
แต่ว่าโท อาหารทำไมน่าทานอย่างเงี้ย มาปุ้นเอม
ก็อันนี้ให้ทานคู่กับน้ำจิ้มฝั่งนี้ครับ
ซีฟู้ดไหมน้ำจิ้มอะไร
ใช่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ครับ
อร่อยมากแล้วก็ ด้วยความที่เชฟอ่ะเขาปรุงดี เวลาเรากินปูนิ่มอ่ะบางร้านอ่ะจะกรอบเวอร์ มันจะทำให้ความกรอบแป้งมันเยอะเกินไปเยอะจน กลบ ความหอมความนุ่มของปู
อยู่
มาถึงเมนูที่ แนะนำเส้นแก้ว ยำเส้นแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่
ใส่หมูสับ
ใส่กุ้ง ใส่สาหร่าย
กุ้งตัวใหญ่เวอร์นี่ค่ะ
นี่ถ้ามาหลายคนนะคะถ้าเป็น
อ๋อ ออนเขาทำเป็นเมนูเซตมา990ก็กินกี่คนก็ว่ากันไปได้กี่อย่าง
ใช่ก็สั่ง ใช่ค่ะมีอาหารทานเล่นหนึ่งอย่างแล้วก็เป็นกับข้าวสองแล้วก็จานเดี่ยวได้หนึ่งแล้วก็มีของหวานด้วยก็คือครบ
หนึ่ง สอง ถ้าทานน้อย 4คนกินได้สบายเลยเนาะ
ใช่
ถ้าทานเยอะ2คน happy พูดได้ง่ายว่ามาร้านนี้ก็คือครบจบนะคะ 990ปกติเราจะกินแต่แบบอารมณ์แบบยำวุ้นเส้นเนาะอันนี้เป็นยำที
ใช่ค่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ไปไว้ตรงนั้น
่ ใส่เส้นแก้วมันก็จะมีความกรอบกรุบๆหน่อย หอมสาหร่ายทะเล เป็นยำที่ บอกได้เลยนะคะว่า111อร่อยมาก ก็คือเปรี้ยวเค็ม หวาน รสละมุนมากผู้ดีมากเธอยำผู้ดียำผู้ดีเกิน แต่พี่บอยชอบความสาหร่ายไม่ได้แบบว่าโกหกนะพี่บอยเป็นคนจริงใจกับแฟนเพจมาก ร้านไหนไม่อร่อยอ่ะก็จะบอกว่ารสชาติอาจารย์นี่ธรรมดาก็จะพูด
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้อร่อยคือบอกอร่อยนะ
วุ้นเส้นผัดน้ำพริกกะปิค่ะ
วุ้นเส้น
ผัดน้ำพริกกะปิ
โอ้ยวุ้นเส้นเมนูที่ฉันชอบ โอ้ยน่ากินมาก อืม อืม
สีหน้าออนลุ้น ลุ้นจริงนั่งลุ้นเวลาจะ
อ๋อ
แต่ละอย่างพอเมนูใหม่ออกมาเมนูใหม่ออกมาปุ๊บ
เฮ้ย
จะถูกปากไหมเนาะจะถูกปากไหมเนาะ
เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีออนอันนี้ดี
ใช่
อันนี้มันเหมือนแบบน้ำพริกกะปิกินกับเส้นแล้วมันดูเข้ากันนะมันไม่ได้แบบโดด
เส้น ใช่
ดีกินง่ายแล้วก็เวลาเรามาคนเดียวเราสั่งจานเดียวเรากินได้เลยนะอันนี้ไม่ใช่กับข้าวนะเธอเราสามารถกินคล้ายๆแบบผัดไทยได้เลยเพราะรสชาติมันไม่ได้จัดขนาดนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้ว ถ้าเรามากินแบบเราอยากกินน้ำพริกกะปิ ถ้าเรามาคนเดียวเรากินไม่ได้เพราะหนึ่งชุดเนี่ยมันจะเยอะ
เยอะ
อันนี้มันเหมือนแบบจบตอบโจทย์เนาะ
อันนี้เหมือน ใช่จบ มีเส้นด้วยมี
แล้วปริมาณอาหารที่ให้เยอะแบบนี้เพราะว่าฉันมารีวิวหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือปริมาณอาหารที่ทางร้านเสิร์ฟเลยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ราคาจับต้องได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาไม่ปล้นเธอ จริงๆดีอ่ะ
นี่เรามีโปรโมทด้วย
สงกรานต์เจอออนด้วย
เจอค่ะออนอยู่ทุกวันเลยแล้วก็มีเซตช่วงสงกรานต์ให้ค่ะ เป็นเซต
1,990นี่กินกี่โอ้โหเยอะมาก 1,990เป็นสงกรานต์แซ่บแซ่บ แกงเขียวหวานโรตี
เดี๋ยว เสียงคือลูกค้าชอบ
ทำไม ฮะทำไมคะ
ลูกค้า
ลูกค้าโต๊ะอื่นถึงขั้นแบบตกใจเลยเหรอคะ นี่ค่ะเซ็ต1,990 บาทสงกรานต์แซ่บแซ่บได้หมดเลยได้หมดเลยถูกไหมได้หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 เมนูอ่ะเธอ8 เมนู 2,000 แต่ว่าเธอดูเนื้อริบอายนะคะเป็นเนื้อเป็นหอยเชลล์เป็นอะไรอะ แซลมอนสปาเกตตี้อุ้ยของดีทั้งนั้น ฮะ อันนี้อีกเซตหนึ่ง
ใช่ค่ะให้เลือก
อ๋อก็คือ
ใช่
อันนี้คือเซต
มันจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะอาหาร
สงกรานต์แซ่ บแซ่บส่วนฝั่งนี้เซตสงกรานต์นัวนัวโอ้โห ฝั่งนี้จะมีความฝรั่งฝรั่งหน่อย
ฝรั่งฝรั่งหน่อยใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ที่ออนบอกว่าก็เด็ดเหมือนกัน
ใช่แกงเขียวหวาน โรตี
หยุดเด็ดกี่โมงก่อนร้านเนี้ย เข้มข้นมากเลยนะแกงเขียวหวานของเขา ทำไมเขาเป็นไรอ่ะ
ลุ้น
พอรู้เหรอ หมูนุ่มมาก เฮ้ย พี่บอกว่า เข้มข้นอ่ะ พอเข้มข้นเนี่ยเรากินกับโรตีมันดี ไม่ผิดหวังเลย โห อันนี้ดีอ่ะ อะไรอ่ะไม่หยุดมาอีกแล้วไม่หยุด
ก็ อันนี้เราออกสไตล์ฝรั่งหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เธอชอบ
แพนเน่ ใช่
เวลากินต้องกินอุ้ยอุ้ยเธอชีสแน่นมากเลยอ่ะ ว้าว เห็นไหม
หอมจัง
กินไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะเพราะว่าเขากินเสร็จแล้วเขาบอกกำลังกายค่ะแต่เรากินเสร็จคือเราก็กินต่อนะคะ มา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 อ่ะมา
<laughs>
อืม อืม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  เฮ้ยโอ้ พูดไม่ได้แล้วเฮ้ย ดีเกินอ่ะอันนี้ดีเกินดีเกินคาด กินแล้วไม่เลี่ยนไม่รู้เขาใส่อะไรมันไม่เลี่ยนอ่ะมันมีความหอมแต่ไม่เลี่ยน โอ้ โอ้
สรุปเดี๋ยวสรุปเสียงนี่น่ากลัวละ อร่อยใช่ไหม
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก เธอ หยุดกินกี่โมงกับฉันเนี่ย
อันนี้เป็นส้มฉุนนะครับ
ส้มฉุนมันคืออะไรคะ
ใช่ครับส้มฉุนเนี่ยจะได้ยินคำว่าส้มฉุนเนี่ยในบทพระราชนิพนธ์
ลิ้นจี่เหรอ ใช่ใช่
อย่างเครื่องคาวหวานของรัชกาลที่สองครับ
ใช่ น่า
ส้มฉุนจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงลิ้นจี่ครับแต่ว่าเนี่ยมันคือเครื่องลอยแก้วสมัยโบราณส้มฉุนจะต้องมีผลไม้อย่างน้อยสามอย่างในลอยแก้วครับแล้วที่แปลกก็คือกินกับหอมเจียวครับ
อืม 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 อืมอืม
ของหวานกินกับหอมเจียว
ส้มซ่า
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ
นี่คือมะม่วงครับ
มะม่ว
มะม่วงมะม่วง
ง
ครับ
หำๆหน่อยเนาะอันนี้คือลิ้นจี่เหรอคะ
มะม่วงสุกแล้วก็มีลิ้นจี่ค่รับแล้วก็มีมะม่วงซอยมีขิงซอย
ลิ้นจี แล้วก็มีส้ม
มีทองด้วยค่ะผู้ดี
ครับ มีทองด้วยทอง
ผู้ดีแล้วเราทานยังไงคะเราทานเอาครับ
ก็
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
ใช่ครับทานคู่กับน้ำแข็งก็ได้ครับหรือว่าจะทานเปล่าๆก็ได้แต่ว่ากินกับน้ำแข็ง
แต่สมัยก่อนคงไม่มีน้ำแข็งเนาะ
ใช่ครับยังไม่มีครับเพราะว่าจะแช่ในตุ่มไว้ครับ
ใช้ได้ตุ่ม
ใช่ครับ
<laughs>
หอมเจียวเลิศ ไม่หอมเจียวมันคือตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยขโมยเมนูนี้ไปอยู่ร้านบ้านทำนนท์ดีกว่า ชื่นใจอะเธอร้อนๆมาก็คือชื่นใจดี ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแค่เป็นคนดังแล้วมาเปิดร้านอาหารแต่การที่ออนมาเปิดร้านอาหาร แล้วพี่บอยมาชิมวันนี้กินแล้วไม่ซ้ำไม่ได้ต้องถามว่าหยุดซ้ำวันไหนหยุดซ้ำกี่โมงเพราะว่าอร่อยจริง อยู่ตรงไหนออนอ่ะเล่าสิ
อยู่ตรงหมู่บ้านพัด ปาร์คอเวนิวค่ะตรงสนามบินน้ำค่ะใกล้ๆกับกองสลากค่ะใช่ค่ะเดินทางง่ายค่ะเพราะว่าร้านเราอยู่ริมถนนเลยใช่
ติดถนน จริงๆสนามบินน้ำ
แล้วก็มีที่จอดรถด้วย
ไม่ สนามบินน้ำไม่ได้หายากและถนนน้องร้านน้องเขาอยู่ติดถนนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากขอบคุณออนมากนะวันนี้ชวนพี่บอยมากินของอร่อยแล้วก็ได้คุยกันไปหมดเลยเยอะแยะไปหมด
ค่ะ ค่ะ
ของหวานต้องถึงตัวนี้นะคะจะหวานน้อยมากเป็นเค้กลอดช่องค่ะ
เค้กลอดช่องไปอีก
ข้างบนเป็นมูสเผือกค่ะ
มด
ตัว
อัน
เผือก
นี้เป็น dropper
นี้คือ ว้าย
ใส่น้ำตาลอ้อยพี่บอยดึงออกมาค่ะ
แล้วไงละลาดเหรอจ๊ะ
แล้วบีบ
และบีบ
จะมีลูกเล่นให้ลูก
ดึงออก แล้วบีโอ้
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไอ้นี้จ้า กะทิที่เขา ทำมากับน้ำตาลปี๊บก็คือ น้ำกะทิอะน้ำกะทิที่มันอยู่ในลอดช่องอะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยกูเหนื่อยกู
<laughs>
น่ากินมาก มูสลอดช่อง เฮ้ยไม่หวาน ไม่หวานออน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ทุกชิ้นเลยค่ะทุกแบบเลยค่ะเค้กในร้านจะหวานน้อยมาก
ส่วนตัวนี้ก็เป็น praline นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็น Victoria Red Velvet
แล้วก็ชาไทย
ต้องพี่บอยต้องชิมอย่างละนิดอย่างละไม่หวานไม่อ้วนแต่หยุดไม่ได้
มีอะไรวะไม่หวานไม่อ้วนเนี่ยเธอดูสิ ฉันไม่ใช่ออนนะคะที่แบบกินเสร็จแล้วก็คือไปออกกำลังกาย burn ตลอด เราชอบเนื้อเค้กนะเราว่าเนื้อเค้กมันไม่แน่นจนเกินไปมันไม่ฟ้ามอ่ะ บางทีมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะชิฟฟ่อนใช่ไหมมันจะนุ่มไปหมดเลยอันนี้มันยังมีตัว เพื่อนชอบอันนี้อันนี้อะไรนะเขาพูดอะไร
พาลีน
พาลีนคืออะไรอ่ะ
เป็นเค้กคล้ายๆเป็นช็อกโกแลตกับถั่ว
เธอพาลีนคืออะไรอ่ะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตกับถั่ว
ไม่ใช่ถั่วตัดใช่ค่ะตัวนี้เป็นช็อกโกแลต
ถั่วค่ะ ช็อกโกแลตกับถั่วนะ
ตัวนี้เป็นอัลมอนด์นะคะ
ข้างบน
เนื้อเค้กที่เนี่ย
อัลมอนด์
มันไม่นุ่มจนเกินไปมันกินแล้วมันอร่อย มันมี texture มีความสุขอะ นัดต่อไปที่เรานัดไว้อะยกเลิกได้ไหมอะเราจะได้ <laughs> กินยาวๆเราต้องรีบไปเนี่ย จี๊ดดีอะ
ตัวนี้อร่อยใช่
ดีมากค่ะ
ตัวนี้อร่อยมาก นี่ขนาดคือเอามาให้แค่บางส่วนนะบางส่วน เค้กอันเนี้ยค่ะฮันนี่อ่ะโอ้โหอร่อยมากพี่บอย
เขามีเค้กตรงนู้นแล้วก็มีร้านอาหารตรงนี้อู้น่ารัก
ใช่ค่ะเพราะว่า
แต่สงกรานต์อยู่เนาะ
อยู่ค่ะสงกรานต์อยู่ค่ะร้านเปิดทุกวันค่ะ
สงกรานต์อยู่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
ใช่ค่ะ วันธรรมดานะคะเปิด11โมงถึง2ทุ่มค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เปิด10โมงครึ่งถึง2ทุ่มค่ะ
โอ้เปิด ก็
ใช่ค่ะ
นั่นแหละก่อนเที่ยงก็มาได้เลยแล้วก็ยาวไปถึง2 ทุ่มทุกวันเนาะ
ใช่
มีความลับอันนึงไม่เคยพูดให้ออนฟังแต่วันนี้จะพูด คนก่อนอ่ะแซ่บมากเลยนะคนนั้นนะ
ใคร
ฝรั่งคนนั้นอ่ะ
ฝรั่งคนไหน
ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
คนไหน
มีหลายคนเหรอ
คนไหนล่ะ
มันมีคนหนึ่งที่เป็นข่าวแบบว่าคนเนี้ย
ใช่
หลายปีนู้นมาละ เป็นฝรั่งคนหนึ่งอ่ะ
ฝรั่งเหรอ
ใช่ไหม
ฝรั่งหรือลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋ออ๋อลูกครึ่งนักบาสอะเหรอ
อ่า แซบ
นักบาสไม่รู้นะโอ้ยนานแล้วค่ะนั้นนะ
แซบหมาคนนั้นอะแซบ
รู้ได้ไงว่าแซ่บ
หน้าตาไง
โอ้ หน้าตาไม่ได้ช่วยอะไรค่ะบางทีอะ
แรงเวอร์เลือกได้
เห็นหน้าตาดี เขาไม่ได้คบคนที่หน้าตา อย่าไปเอาหน้าตาค่ะ
แต่ตอนเลือกอ่ะ
ก็คุยก่อน
คุยก่อน
ถ้าเกิดคุยกันแล้วโอเคก็คุยต่อถ้าไม่โอเคก็หยุด แค่นั้น
<laughs> เลือก
เราสวยเลือกได้จนตอนเนี้ยไม่ได้เลือกใครสักที
ก็คือชีวิตก็คือโสดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เปิดกว้างเลยเหรอตอนนี้เปิดกว้างเลยเหรอ
เปิดกว้างยังไงอะ
ใครเข้ามาก็ได้เหรอ
เปิดกว้างยังไงก่อน มันไม่มีใครเข้ามา
บอกผ่าน เพจเลยนะคะว่ามาร้านที่นี่นะคะที่สนามบินร้านหญิงเนี่ยค่ะมาแล้วมาจีบออนที่นี่นะคะ แต่ว่าน้องน่ารักนะคะแนะนำนะคะว่าน้องน่ารักจริงๆฝากร้านอ่ะฝากร้านต้องไปแล้วเนี่ยเขาบอกให้ต้องไปแล้วค่ะฝากร้านนิดนึงค่ะ
เลยค่ะค่ะ ค่ะ ให้คุณแม่ก่อนเลยค่ะคุณแม่ก่อน
อันนี้เจ้าของตัวจริงคุณหญิง
ถ้ามาสนามบินน้ำนะคะ ขอให้นึกถึงร้านหญิงนะคะ เป็นอาหารที่ตอบโจทย์ทุกวัย ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ได้เจอน้องอนุมา แล้วทางร้านก็ดูแลโดยเชฟรามนะคะ ที่เป็นมีดีกรีถึง MasterChef นะคะ
อ่า ใช่
ตอนนี้มาประจำที่ร้านน้องรามเชิญเลยค่ะ
อันนี้ก็เชฟนะคะไม่พี่บอยบอกเลยว่ามาได้ทุกเพศทุกวัยมาได้ทุกทั้งครอบครัวเพราะว่าสวก็ชอบเด็กก็ชอบเพราะอาหารเขามีให้เลือกหลากหลาย นี่เชฟก็มาจากเมืองนอกแล้วก็มาเซตอาหารนะมาดูแลช่วงสงกรานต์นะคะพี่บอยลากันเลยทั้ง4คนโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
นี่หนึ่งในหุ้นส่วนร้านคนเก่งของเรานะคะนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติเคยมีความสุขกับลูกตบของออนวันนี้มาอุดหนุนออนกับร้านอาหารที่นี่นะคะชื่อร้านหญิงสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีแล้วมาแล้วไม่ผิดหวังเพราะพี่บอยมาไม่ผิดหวังจริงๆเรียกว่าอร่อยตะโกนนะคะมาได้เลยลากันเลยทั้ง4คนทั้งเชฟรามนะคะน้องออนแล้วก็คุณหญิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ